วันนี้น้องโป๊ปมาทานโอชิเน่แล้วครับ อร่อยไหมครับ ท่าทางน่าอร่อยนะครับ อันนี้เป็นซาซิมิของคุณแม่นะครับ อร่อยอีกแล้ว แซลมอน burn แซลมอน burn น่ากินมาก ส่วนคุณลูกชายจะชอบข้าวผัดแซลมอนเป็นพิเศษนะครับ อันนี้จะเป็นซูชินะครับ นี่ด้านบนมี on top ด้วยฟัวกราด้วย อันนี้เป็น California roll ครับ เป็นตัวโปรดที่กินกันประจำนะครับ แซลมอนย่างเกลือนะครับ
นี่อะไรวะเนี่ย
หัวปลาแซลมอน ต้มซีอิ๊ว อร่อยไหมครับ เยี่ยม น้องโป๊บอกเพื่อนๆซิอร่อยไหม
<laughs> กำลังอร่อย
โอเค กำลังอร่อยกับไอติมนะครับ เป็น two-tone นะครับ ชาเขียวกับนมนะครับ อุ้ยฟิน โอ้โหทำหน้าอร่อย ทำหน้าอร่อย ทำหน้าอร่อยด้วย โอ้โห อะไรจะอร่อยขนาดนั้น โอ้ย ฟินไหม ฟินไหม ฟิน โอ้ย ฟินอีกแล้ว ฟินอีกแล้ว ฟินอีกแล้ว